สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคม ก็เน้นดูแบบลัคนานะคะ หรือท่านใดไม่ไม่ทราบลัคนาก็ดูแบบราศีได้ ชาวราศีตุลนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ช่วงนี้คุณจะหัวปฏิวัติหัวเผด็จการนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยตรงไปตรงมา มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ หรือคุณจะพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา มีความเป็นผู้ใหญ่สูงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเซนส์นะคะ เห็นผีเห็นวิญญาณเกิดขึ้นด้วย ดวงเนี่ยต้องระวังในเรื่องของคดีความ การถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการหลงอะไรจะหลงมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เจ้าชะตาเนี่ยช่วงนี้จะฝักใฝ่หาความรู้ศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่ต้องการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญนะคะ ทำบุญทำทาน หรือสร้างกุศลผลบุญให้กับตัวเองมากขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงก็ยังโชว์มาอีกว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน สำหรับชาวราศีตุลที่มีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ รายได้ตรงนี้จะนำรับผลเข้ามาได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นจากการต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกล หรือไกลบ้านเกิด หรือท่านใดนะคะ ที่ไม่ได้มีรายได้จากต่างประเทศเลยเนี่ย ก็จะแปลว่าเงินของคุณเนี่ยอาจจะได้เงินมรดกหรือว่าได้เงินเก่าแก่นะคะ หรือมีโอกาสได้ของเก่า หรือมีโอกาสได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาให้ให้บูชาก็ได้นะคะ ได้วัตถุมงคลเข้ามาด้วยเช่นกัน หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีตุลมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่าดาวการเงินเนี่ยนะคะก็อาจจะมีรายจ่ายไปกับการดูแลสุขภาพตัวเอง รายจ่ายไปกับในเรื่องของการเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพ หรือเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวัง จะมีเหตุหรือมีสิ่งมามาริดรอนบั่นทอนเรื่องเงินเรื่องทองอยู่เป็นเนืองๆนะในช่วงเดือนธันวาคมหรือหรือเรียกได้ว่ามีรายจ่ายเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะมาก หรือถ้าชาวราศีตุลท่านใดมีแผนในเรื่องของการเสียเงินที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณ เช่น เสียเงินไปกับการลงทุน เสียเงินไปกับการซื้อหลักทรัพย์ ก็ให้เสียไป มันจะเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาของคุณได้ดีนะคะ ก็ต้องต้องวางแผนว่าจะเสียเงินก้อนหรือเสียเงินจำนวนมากไปกับอะไร จึงจะแก้เคล็ดดวง ที่สำคัญระวังถูกโกงถูกหลอกในเรื่องของการเงินการทองด้วย ห้ามให้ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาด ดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้อาจจะมีสังคมมากขึ้น มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ แต่ต้องระวังคุณอาจจะถูกมิตรสหายมองไม่ดี ถูกมิตรสหาย ถูกพบเจอเพื่อนไม่ดี พบเจอเพื่อนที่ต้มตุ๋นนะคะ เจอเพื่อนไม่ดีไม่จริงใจ ก็ต้องเลือก แล้วก็มีโอกาสมีปัญหากับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้องมิตรสหาย หรือเพื่อนบ้าน ใดๆก็แล้วแต่ดวง โชว์มาว่ามีโอกาส มีปัญหากับเพื่อนฝูง หรือมีปัญหากับเพื่อนบางคนแล้ว แล้วมันหนักมากจนถึงขั้นขาดความสัมพันธ์เลยก็ว่าได้นะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ ดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่เพื่อนนะคะ บางคนจะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้กับคุณด้วย อย่าไว้ใจเพื่อนให้มากนะคะ ควรเลือกนะคะ ควรเลือกในการคบคนจะดี แล้วก็ดวงยังโชว์มาอีกว่า ช่วงนี้คุณจะมีเรื่องดีหรือมีความโชคดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์ เช่นบ้าน รถ ร้านสำนักงาน หรือมีความโชคดีเกี่ยวกับญาติพี่น้องบางคน หรือจะเรียกว่าได้ว่าคุณจะมีหลักทรัพย์ที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ มีหลักฐานที่มั่นคง หรือคนในครอบครัวของคุณยังให้การสนับสนุนช่วยเหลือดีด้วยเช่นกัน สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับกระเพาะอาหารระบบประสาทระบบสมองให้ดี ต่อมาในเรื่องความรัก ดาวความรักเนี่ยต้องบอกว่า ดาวความรักเป็นช่วงที่ คนโสดมีโอกาสเจอพ่อม่าย คนมีคู่ผ่านการหย่าร้างเลิกรามาแล้ว หรือเป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษาเข้ามาได้พูดหาได้คบหาได้พูดคุยนะคะ ลักษณะคนที่จะเข้ามาจะเป็นพ่อม่ายต่างชาติต่างภาษาอารมณ์ร้อนใจร้อนใจเร็วหุนหันพลันแล่นกล้าได้กล้าเสียตรงไปตรงมา หรือในทิศทางความรักเนี่ยมันมีโอกาสที่จะยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะคะ ยังไม่เจอคนที่ถูกสเปค ก็ยังคงเลือกนะคะ ก็ท่านก็จะพิจารณาไปตามดีเทลของคุณว่าคุณตั้งในเรื่องของคู่ครองคนรักไว้ประมาณไหนนะคะ ในเรื่องของรายละเอียดหรือดีเทลลึกๆนั่นเอง แต่มีโอกาสเจอคนในลักษณะที่ว่าเป็นคนที่หย่าร้างเลิกรา หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ยิ่งดี ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ต้องบอกว่าคู่อาจจะเจ็บป่วย หรืออาจจะมีเรื่องให้ต้อง มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มีเรื่องพลิกผันเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคู่ คำว่าพลิกผันเปลี่ยนแปลงหมายความว่า มันมีโอกาสมีเหตุหรือมีปัจจัยบางอย่างทำให้คุณกับคู่ต้องทะเลาะกันแล้วถึงขั้นขาดความสัมพันธ์ก็ได้ หรือถ้ามันไม่มีความอดทนกันมากพอ หรือกุศลของเขากับกุศลของเรามันไม่เกื้อกูลกันไม่ได้หนุนนำกันจริง ก็จะมีเหตุให้ยุติหรือเลิกราหย่าร้างกันนะคะ อาจจะเสียของรักก็ได้นะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ ในเรื่องความรักยังไม่ค่อยไม่ค่อยราบรื่นนะคะ หรือไม่ไม่สมบูรณ์ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ท่านใดถ้าพูดถึงในมุมของ ท่านใดที่มีคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน หรือมีการลงทุนร่วมหุ้นกับใครเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมีโอกาสถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบได้ง่าย หรือถูกขัดผลประโยชน์ได้ง่ายในเรื่องของนิติกรรมคู่ทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมี การทำลงทุนทำธุรกิจเนี่ย ที่มากกว่าสองคนขึ้นไปอ่ะควรทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ดี นะคะ แต่ความรักเนี่ยเป็นไปได้อย่าเพิ่งไปยึดเป็นเรื่องราว อย่าเพิ่งไปยึดเป็นสาระมาก หรืออย่าเพิ่งยึดเป็นที่พึ่งทางใจมาก อาจจะทุกข์ได้นะคะ ในเรื่องความรัก ดวงมันโชว์มาในลักษณะนี้ หรือคู่ของคุณเจ็บป่วย งาน ดาวการงานต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ เรื่องงาน ช่วงนี้ทำอะไรทางการงานอย่าเด่นเกินไปนะ ชาวราศีตุลเนี่ย จะเป็นภัยกับตัวเอง หรือถ้าทำตัวโดดเด่นเกินไปหรือเก่งเกินไปเนี่ยก็จะมีคนอิจฉาริษยาคุณ อาจจะมีเหตุให้ต้องย้ายงานเปลี่ยนแปลงงาน เกิดขึ้น หรือมันมีความเสียหายบางอย่างเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ มีเรื่องเรื่องเดือดร้อนทางการงานไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นะคะ ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ หรือมีความอึดอัดใจทางการงานเบื่อเบื่อเซ็งๆจากงานที่ทำอยู่นะคะ งานบางอย่างล่าช้า งานบางอย่างเสียหายได้ อยากจะเปลี่ยนงาน หรือถ้ายังอยู่ที่เดิมเนี่ยอาจจะมีความยุ่งยากใจทางการงานเกิดขึ้น หรือแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ย คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการงานแบบลับๆด้วย เช่นกัน ก็หลักๆแล้วเนี่ยการทำนายก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตามดวงภาษาดาวที่โชว์มา เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ ก็ยึดไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต วันนี้สวัสดีค่ะ